สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องพาพี่น้องมาเบิ่งการไถนาหว่านข้าวเด้อพี่น้อง หว่านขี้ตม ยามนั้นเฮาก็สูบน้ำออกเนาะ ปีนี้เฮ็ดนายากพี่น้อง แล้วก็ปลาค่อใหญ่ก็หลายหลาย อย่าลืมนะจ้า ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง พาพี่น้องสาวหม่องสิพาไปลุ้นปลา นาสาวหม่องกำลังซุ่มปลาอยู่พี่น้อง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆ มาเลยพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อจ้า นี่ รถไถนาเดินตาม ลุ้นนำกันพี่น้อง สิได้บ่ สิเห็นบ่ มันขึ้นไปพุ้นต้นน่ะ มายืนถ่าลุ้นปลาได้เลยพี่น้อง สาวหม่องลงขี้ตม มีบ่ มีบ่ เห็นจักโตบ่น้อพี่น้อง น้ำกลายเป็นขุ่นหลายขี้ตม น้ำเลิกอยู่ น้ำหลาย มาถ่าลุ้นพี่น้อง สิได้ปลาโตใหญ่บ่ ได้หลายโตแล้วเด้ สาวหม่องบ่ได้ถ่าย สาวหม่องเพิ่งมาถ่ายพี่น้องจ๋า เขาไถก่อนสาวหม่อง สาวหม่องบ่ได้เบิ่งซ้ำ ปลาค่อมีแต่โตใหญ่ๆ มีบ่น้อ เดี๋ยว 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 ไสล่ะ ไปไสล่ะ มันลงน้ำเลิกแล้ว เพราะว่าน้ำในน้ำเลิก โอ้ย นี่ได้อีหลีพี่น้อง ปลาหยังล่ะ ปลาค่อ โอ้ โตกำลังงามตัวล่ะ โอ้ นี่ ได้ปลาค่อแล้วพี่น้อง ได้ตัวใหญ่หลายตัวแล้วเด้นี่ พุ้นน่ะ ปลาค่อพี่ตัวใหญ่ ส่ำแขนใหญ่ๆ พุ้นน่ะพี่น้อง นี่พี่น้องได้ตัวใหญ่หลายตัวอยู่ มีตัวใหญ่ๆ ปลาในไฮ่นา พุ้นน่ะ ปลาแหม เอาขึ้นมาบ่เนี่ย เอาขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ แหน่ พุ้นน่ะพี่น้อง บ่แม่นตัวน้อยเด้อจ้า ตัวใหญ่เติบ ปลาค่อบ่ต่ำกว่าตัวละโลกว่าเด้อเนี่ย เนาะ ไหนว่าบ่ ตัวละโลกว่าเด้อเนี่ย ปลาค่อตัวใหญ่ๆ น่ะ อ่ะ เก็บไปเลย เดี๋ยวมันสิออก ได้ปลาค่ออีกแล้วพี่น้อง ได้บ่ ได้บ่ ได้อยู่ ปลานิลตัวน่ะ มาลุ้นปลาพี่น้อง ลุ้นปลาค่อใหญ่ น้ำเลิกหลาย น้ำในไฮ่นานี่ ถ้าสาวหม่องยืนก็หม่องนี้ก็เกือบเพียงหัวเข่าแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ น้ำเลิกอยู่จ้า นี่ได้ปลาค่อ โอ้ ปลานิลพี่น้อง บ่แม่นปลาค่อ อันนี้ปลานิล ปลานิล โอ้ ได้ปลานิล อุ้ย อยู่ไสอีก ปึ๊บ นี่ อุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ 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 ปลานิลตัวอ้วนตัวละเนาะ ตัวอ้วนๆ เห็นบ่ เอ้า ไปไสล่ะ มันออกนำกอนขี้ไถ ว่าหั่นอันคุบกบใหญ่บ่ได้พี่น้อง กบเบาตัวบักใหญ่ เตรียมโต เตรียมโต ใส่ละ เห็นอีกจักโตบ่ละพี่น้อง น้ำหลายแหนมบ่เห็นโตปลา ชึบ เออ อุ้ย หาปลาแบบแต่เก่าแล้วพี่น้อง ม่วน รถไถเดินตาม แล้วก็อันปลาในไฮ่นาแบบสมัยแต่เก่า น้ำหลายโพดแหน่ บ่ค่อยเห็น นี่ โอ้ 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 ไป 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 มองพุ้น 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 ได้บ่ ได้บ่ โอ้ย ปลานิลพี่น้อง โอ้ แล่นหลายข้าง วันนี้มันก็เลยคือจั่งโตใหญ่ ปลานิล พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าลุ้นอีก ปลานิลเตี้ย นั่นดิ โอ้ ปลาค่อน้อย ส่ำนี้ก็ป่นแซ่บเนาะ ชึบ น่ะ อยู่ฮ่ม ปลานิลน้อย ปลานิลพี่น้อง ปลานิลในไร่นา นี่ ได้ปลานิล เนี่ย สองตัวพุ้นนะ สามตัวพุ้นนะ ใกล้ๆ กันเลยเนี่ย เนี่ย แผงหลังตัวนี้ ตัวนี้อยู่นี่ นั่นน่ะ ตัวนี้อยู่นี่ ตัวนี้อยู่นี่เนี่ย เจ็บ ตัวหนึ่งอยู่รอตีน
ปักมือเบิดแล้ว
ปักมือเลย โอ้ ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง ปลานิล ได้หลายโลได้เนี่ยเนาะ รวมกันในปลาไฮ่เนี่ย โอ้ย ตัวงามเติบอยู่ ก็ได้ปลาพี่น้อง ปลาค่อ คลื่นน้ำมาแล้วพี่น้อง คลื่นน้ำมา ได้ปลา บัดนี้เฮามาเบิ่งปลา บัดนี้พี่น้อง เฮามาจอบปลา ปลานิลมีแต่โตงามๆ โตกำลังพอดีเลยจ้า ทั้งปลาค่อ ปลาขาวโตน้อยโพดพี่น้อง ปลาขาวโตบ่ใหญ่ แต่ปลานิลโตกำลังงามๆ นี่จ้า เพราะว่าเฮาปั่นอันรถไถเดินตาม บัดนี้น้ำมันก็ขุ่น ปลามันก็สิอันเซอขี้ตมนะพี่น้อง ขาวน้อยหลายหลายพี่น้อง ตัวน้อยๆนะจ๊ะ ตัวส่ำนิ้วโป้มือนี่ ถ้าจอบปลาพี่น้อง ปลานิล ปลาค่อ กบก็ตัวใหญ่ๆ แต่จับบ่ได้ จักว่าไปไส กบเบาพี่น้อง นี่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย ไปแล้ว อุ้ย บ่อนอยู่หั่น ตัวนั้นน่ะ น้ำเลิกโพดพี่น้อง กบพี่น้อง กบ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆก่อน นี่ล่ะกบเบาตัวนี้ นี่กบเบาใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวชูพี่น้องให้เบิ่งไกลๆแหน่ โอ้ ตัวใหญ่งามตัวเนี้ย กบเบา ตัวเหลืองห้อยๆ ได้แล้วพี่น้อง กบเบา เออ กำลังจับปลาอยู่พี่น้อง เอาซุ่มปลานิล หลีกทางรถไถก่อนบัดเนี่ย ปลาหลายอยู่พี่น้อง ปลาเต็มเลยไฮ่นี่ นั่นนั่นน่ะ โอ้ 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 หลายโตแท้ นี่ นี่ ตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายไว้ จ่องไว้อยู่ ลงน้ำเลิกแล้วบาดนี่ อุ้ย ปลาค่อ เนี่ยอ้วม โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว น้ำมาแล้ว เห็นแล้ว ชึบ นาน โอ้ ปลาหลายพี่น้อง พุ้นนะ เต็มเลย พุ้นนะ เต็มเลย ซ้ำสูบสางตัวเนี้ย พุ้นนะ นี่ นี่
อีกตัวนึงอีก
อุ้ย หลายตัว หลายตัว พุ้นนะพี่น้อง หาปลาม่วนๆ พุ้นนะ เต็มเลย พุ้นนะ พุ้นนะ ทั้งพุ้นนะ หลายหลาย พุ้นนะ แล่นเต็มเลย แล่นเต็มเลย โอ้ย ตัวพุ้น
เดี๋ยวจะโดดข้ามพุ้น
ทันบ่ล่ะพี่น้อง น้ำมันเลิก ปลาหลาย พุ้นเด้ ปลาค่อใหญ่ลอยนะพ่อ พุ้นนะ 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 ปลานิลเตี้ย ปักมือเด้อ มันไวๆ
ไป วางตัวกินข้าว
เดี๋ยวก็สิพักเที่ยงกินข้าวก่อนพี่น้อง แล้วค่อยมาลุยใหม่ หลายหลาย จับบ่เบิดดอก พุ้นนะ พุ้นนะ เต็มอยู่พุ้นนะ เดี๋ยวพักเที่ยงก่อนพี่น้อง กินข้าวก่อน ขอตัวกินข้าวก่อนนะจ้า เดี๋ยวรอบบ่ายเอาใหม่ เดี๋ยวขอตัดไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง มาพี่น้องมาลุ้นกันต่อ หลังจากพักกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ ก็มาลุ้นกันต่อยามบ่ายพี่น้อง ว่าสิหมานบ่ สิได้อีกบ่ ไฮ่เก่านั่นละพี่น้องจ๋า ปลามันหลาย นี่มาอีกแล้ว แต่ปลาค่อ นี่ผลงานของเฮาพี่น้องก็ถือว่าหมานอยู่รอบนี้พี่น้องจ๋า ได้ปลาหลากหลายชนิดอยู่พี่น้อง ปลาเข็ง ปลานิล ปลาค่อ ปลาเข็งกะโตใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง แม่ปลาเข็งแม่ใหญ่ เกือบจะท่อปลานิลจ้า บ่แม่นปลาหมอเทศเด้พี่น้อง ปลาเข็งนาธรรมชาติเฮา มันอายุหลายปี มันโตใหญ่ มันเป็นอุดมสมบูรณ์แหล่งน้ำ แต่ว่าปลาค่อหัวกิ้วๆ พี่น้อง ปลาค่อพิการมั้ง อันนี้ นี่หัวปลาค่อ ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้า กะหมานอยู่พี่น้อง สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อ ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อบ่พลาดการติดตามเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็ขอปิดคลิปไปกับปลานิลโตงามๆ นี่ละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า